สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดนะครับก็เป็นที่สรุปชัดเจนแน่นอนแล้วนะครับโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้แถลงรายละเอียดของโครงการนี้ด้วยตนเองนะครับทั้งเรื่องระยะทางของการใช้งานนะครับซื้ออะไรได้ไม่ได้บ้างใช้หนี้ได้หรือไม่นะครับแต่ที่สำคัญโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้ก็แน่นอนแล้วนะครับว่าจะมีสามกลุ่มต่อไปนี้นะครับถูกตัดสิทธิ์แน่นอนแล้วจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลได้นะครับส่วนการใช้งานก็ใช้ผ่านแอปเป๋าตังเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดของเรื่องนี้ทั้งหมดกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์นะครับไปถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมรับฟังคลิปข้อมูลข่าวสารนี้ด้วยนะครับรับชมรับฟังแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนะครับ สรุปแล้วนะครับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทใช้งานผ่านแอปเป๋าตังเริ่มเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เปิดขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเตรียมยืนยันตัวตนผ่านระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังพร้อมแจ้งข้อกำหนดเงื่อนไขรับสิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ตล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรียืนยันแจกเงินให้กับประชาชนคนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปผู้มีรายได้ไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาทแล้วก็เงินฝากในบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ ซึ่งข้อมูลนะครับก็ได้สรุปมาให้นะครับทั้งไทม์ไลน์ก็คาดว่าจะเริ่มต้นนะครับใช้ได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ส่วนวิธีการลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปเป๋าตังนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปและร้านค้าที่ต้องลงทะเบียนนะครับจะต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อรับสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาททั้งนี้นะครับผู้ที่เคยลงทะเบียนในแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วจะไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำนะครับเนื่องจากมีประชาชนลงทะเบียนอยู่แล้วกว่า สี่สิบ ล้านคนและมีร้านค้าที่คุ้นเคยอยู่แล้วกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านค้านะครับ จากโครงการก่อนหน้านี้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ทั้งนี้ระบบเป๋าตังนะครับก็มีความพร้อมด้านเทคโนโลยีอยู่แล้วซึ่งจะลดระยะเวลาประหยัดงบประมาณและลดความเหลื่อมล้ำซ้ำซ้อนในการสร้างและดูแลระบบกระทรวงการคลังเองก็มีความคุ้นเคยในการกำกับดูแลและบริการจัดการป้องกันการทุจริตต่างๆโดยจะพัฒนาต่อยอดระบบเป๋าตังให้สามารถทำงานโดยมีบล็อกเชนอยู่ด้านหลังเป็นโครงสร้างพื้นฐานซึ่งระบบบล็อกเชนนะครับจะทำให้รัฐป้องกันการทุจริตได้นั่นเองนะครับส่วนไทม์ไลน์โครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตใช้ได้วันไหนนะครับก็เริ่มที่นะครับเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด จะเป็นโครงการ e-refund นะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้นะครับ และเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเงินก็จะเข้ากระเป๋าตังค์ผู้มีสิทธิ์นะครับก็จำนวน หนึ่งหมื่น บาทและเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับจะต้องใช้เงินครั้งแรกด้วยนะครับ แล้วก็เดือนเมษายน สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับก็จะเป็นเดือนที่สิ้นสุดโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับการประกาศปฏิทินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับจะใช้ระยะเวลาในการตีความโดยกฤษฎีกานะครับและกระบวนการกฎหมายช่วงปลายปี สองห้าหกหก นะครับจากนั้นก็จะเข้าสู่สภานะครับช่วงต้นปี สองห้าหกเจ็ด จัดเตรียมงบประมาณและจะเปิดให้ประชาชนได้ใช้นะครับในช่วงเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับก็คือหลังจากสงกรานต์ของปีหน้านั่นเองนะครับ พร้อมกันนี้นะครับก็ยังมีโครงการ e-refund นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปเพื่อให้คนไทยสามารถลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลนะครับจากการซื้อสินค้าและบริการนะครับมูลค่าไม่เกิน ห้าหมื่น บาทโดยให้นำใบกำกับภาษีนะครับมาประกอบการยื่นภาษีบุคคลนะครับและรัฐก็จะคืนภาษีให้นะครับก็จะเป็นสำหรับคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับอย่างไรก็ตามนะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับก็ยังย้ำกับสื่อมวลชนว่าอย่างที่ผมแถลงไปในวันนี้จะต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายและได้รับมติของคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องทำงานอย่างรัดกุมนะครับก่อนจะเข้าครม.เพื่อให้ได้รับการอนุมัติอย่างชัดเจนต่อไปนะครับและคาดหวังว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนี้คือนโยบายที่ประชาชนเป็นกลไกสำคัญในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจนะครับผ่านสิทธิ์ในการใช้จ่าย หนึ่งหมื่น บาทผมขอฝากนโยบายนี้ให้กับประชาชนทุกคนร่วมกันใช้สิทธิ์ด้วยความภาคภูมิใจเพราะท่านเป็นผู้ร่วมสร้างความมั่นคงมั่งคั่งทางเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติของเรานะครับส่วนข้อมูลของโครงการนี้นะครับก็มีอยู่สามข้อหลักๆนะครับดังต่อไปนี้นะครับข้อหนึ่งก็คือระยะเวลาในการใช้จ่ายหกเดือนนะครับใช้งานผ่านแอปเป๋าตังภายในอำเภอที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับสองเริ่มใช้เงินดิจิทัลในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ถึงเดือนเมษายน สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับและต้องใช้ครั้งแรกภายในหกเดือนนะครับหากไม่ใช้ภายในหกเดือนเงินก็จะกลับเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็สามนะครับใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภคเท่านั้นนะครับและเงื่อนไขเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับตามที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้แถลงข่าวอธิบายสรุปเงื่อนไขเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับวงเงิน ห้าแสนล้านบาทเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก ระบุเงื่อนไขรับสิทธิ์เบื้องต้นนะครับหากใครอยู่ในสามกลุ่มนี้ถูกตัดสิทธิ์แน่นอนนะครับไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้โดยรายละเอียดของทั้งสามกลุ่มก็มีดังนี้นะครับกลุ่มที่หนึ่งที่ถูกตัดสิทธิ์นะครับก็คือรัฐบาลจะมอบสิทธิ์ในการใช้จ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนไทยที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปที่มีรายได้ไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนและมีเงินฝากต่ำกว่า ห้าแสน บาทก็หมายความว่าใครที่อายุไม่ถึง สิบหก ปีนะครับตอนเดือนพฤษภาคมก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นั้นนะครับ กลุ่มที่สองนะครับที่ถูกตัดสิทธิ์ก็คือสำหรับผู้ที่มีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาทนะครับแต่เงินฝากน้อยกว่า ห้าแสน บาทก็จะถูกตัดสิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับ กลุ่มที่สามนะครับที่จะถูกตัดสิทธิ์ก็คือผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาทแต่มีเงินฝากในบัญชีเกิน ห้าแสน บาทก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัลครั้งนี้นะครับแต่จะได้ใช้สิทธิ์ในโครงการ e-refund แทนนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของสามกลุ่มที่ถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้เข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับส่วนระยะเวลาในการใช้งานครั้งแรกนั้นนะครับรัฐบาลก็จะให้สิทธิประชาชนใช้จ่ายภายในหกเดือนหลังจากที่โครงการเริ่มนะครับก็หมายความว่าเมื่อเริ่มโครงการใครได้รับสิทธิ์นะครับต้องใช้จ่ายครั้งแรกภายในหกเดือนถ้าไม่มีการใช้จ่ายจะถูกตัดสิทธิ์ริบเงินคืนคลังทันทีเมื่อหมดระยะเวลาหกเดือนแรกและขยายพื้นที่ในการใช้งานนะครับครอบคลุมถึงระดับอำเภอตามที่ได้รับฟังความคิดเห็นมานะครับพร้อมกับใช้เงินเพิ่มขีดความสามารถภายใต้งบ หนึ่งแสนล้านบาทส่งเสริมการลงทุนเทคโนโลยีใหม่นะครับก็หมายความว่านะครับเมื่อเราได้เงินมาแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น บาทในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด จะต้องใช้เงินครั้งแรกนะครับภายในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับไม่อย่างนั้นท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์และก็ริบเงินคืนคลังต่อไปนะครับส่วนการใช้งานนะครับก็ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับส่วนท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุหรือคนที่ไม่มีโทรศัพท์นะครับต้องไปยืนยันตัวตนหรือรับสิทธิ์นะครับที่ธนาคารของรัฐบาลนะครับรูปแบบการใช้งานก็มีสองแบบนะครับแบบแรกก็ใช้ผ่านมือถือได้เลยและแบบที่สองก็ใช้งานผ่านบัตรประชาชนได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับรับชมรับฟังคลิปจบแล้วนะครับคิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ